อ่าสวัสดีครับ ผม jam aromdee คนเดิมนะครับ ทั้งเกษตรบ้างทั้งไอทีบ้าง แล้วก็มีแต่งเพลงบ้างนิดหน่อยก็ แล้วแต่ครับเรื่องเพลงนี่ถือว่าทำเพราะใจรัก <laughs> ก็วันนี้มาแนะนำกันนะครับ บอกว่าทำทำกล้วยเนี่ย มันยังไงไม่ใหญ่กันสักทีนะครับ ผมเห็นอยู่คนละสามหวีสี่หวีหกหวีกระป๊อดกระแป๊ดอ่ะ ห่านร้องอีกแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวให้ห่านร้องแป๊บหนึ่งครับ ก็คือปุ๋ยก็ไม่ค่อยจะได้ใส่กันนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาตังค์ไปซื้อ ถ้าทำคนละห้าไร่สิบไร่มันก็ต้องหลายลูกหลายสิบลูกนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีสตังค์กันเนาะ แต่อย่างที่สวนผมเลยครับ ตั้งแต่เริ่มทำสวนมายืนหยัดมาตลอดนะครับ ไม่ซื้อปุ๋ยเคมี ไม่ใช่ว่าอีโก้จัดหรือว่าต่อต้านปุ๋ยเคมีหรอกครับ มันเปลืองตังค์ ก็เก็บเอาวัสดุข้างๆบ้านนะครับ ของสิ่งเหลือใช้ภายในบ้านตามตลาด เอามาทำน้ำหมักครับ ไอ้ วงสองวงที่เห็นนะครับ ขนาดร้อย ร้อยยี่สิบเซน นะครับ แล้วก็รอตูดปิดเรียบร้อยก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยหกสิบบาทต่อวงนะครับ ก็ผมซื้อมาสองวงก็ใช้ทำน้ำหมักมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ การทำน้ำหมักของผมก็ไม่ต้องคิดสูตรเรื่องมากนะครับเอาอย่างเงี้ยมีวงนี้สักวงนึงแปะตูดไว้ให้มิดชิดนะครับ แล้วก็เอายางรถยนต์ใส่ไว้สักสองเส้น ขนาดไหนก็ได้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอ้กากพวกเนี้ยเนี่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 ยมันไหลมันเข้าไปอยู่ในวงเวลาตักน้ำออกมันจะยากก็ให้กากมันอยู่เฉพาะรอบๆนอกเนี่ย ในวงยางเนี่ยให้น้ำมันจะได้เข้าไปอยู่เราจะได้ตักง่ายแต่นั้นเองครับเป็นไม่มี ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าถ้าเราไม่มีวงอยู่ตรงเนี้ยเราจะเอาน้ำออกยากมากๆนะครับยอมรับเลยนะครับ ย้ำออกยากครับเพราะว่าเราคัดกรองไม่ได้มันเละมันแน่นกว่าจะกรองออกมาได้เนี่ยมันนานนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งวง กับสองเส้นเนี่ยพอแล้วครับแล้วเราตักน้ำเราแค่เอากระบวยไปตักตรงนี้มันจะง่ายมากๆนะครับส่วนที่เราถมถมเข้าไปไหลลงไปบ้างเราก็สักพักเราก็หยิบออกหยิบออกมันก็จะไปอยู่ด้านนอกนี้กากอะครับ วงน้ำหนึ่งวงครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนี่แหละครับใหญ่สุดและถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะยกลำบากนิดนึงเติมน้ำไปประมาณครึ่งวงครับเอาน้ำเปล่าๆเรานี่แหละครับเติมเข้าไปครึ่งวง เสร็จแล้วใส่กากน้ำตาลเข้าไปประมาณยี่สิบโลครับ ยี่สิบโลก็โลละสิบบาทก็ประมาณสองร้อย สองร้อยบาทแต่ถ้าเรายี่สิบโลถ้าเราซื้อทั้งถังมันก็จะประมาณสองร้อยห้าสิบบาท เพราะว่าค่าถังด้วยห้าสิบบาทครับแต่ถ้ากากน้ำตาลอย่างเดียวก็โลละสิบบาทครับที่ไหนก็มีครับถ้าไม่มีก็บ้านผมก็มีครับโลละสิบบาทเพราะว่าผมซื้อมาทีละสิบยี่สิบถัง เมื่อเราเอาน้ำใส่เข้าไปครึ่งวงต้องใส่น้ำครึ่งวงนะครับแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่เข้าไปยี่สิบโลต่อวง ละลายให้เข้ากันครับ แค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือเราค่อยๆทยอยเติมเข้าไปครับขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ใส่เข้าไปหกกระสอบสิบกระสอบใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปได้ครับขี้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ที่เหลือที่เหลือก็เป็นวัสดุที่เราหาได้ง่ายๆ ไปตามตลาดนะครับอย่างเปลือกสับปะรดที่เห็นเนี่ยผมก็ไปเก็บเอาจากร้านค้าที่เขาขายสับปะรดปอกๆเขาก็จะเก็บใส่ถุงใส่ถุงตั้งไว้เราก็ไปเอามาครับ ผักในสุผักในตลาดมีเยอะแยะครับเก็บเอามา แล้วก็น้ำซาวข้าวเราซาวข้าวเราเอาวิตามินทิ้งซะแล้วเราก็เอามาใส่ จอกแหนเศษกล้วยใบตองต้นกล้วยวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านหัวปลาทูกระดูกหมูกระดูกทุกชนิดเอามาใส่ ครับก็คือทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำล้างหมูมันมีทั้งเลือดมีทั้งคาวมีทั้งไขมันเอามาใส่น้ำล้างปลาเอามาใส่น้ำล้างผักเอามาใส่น้ำล้างชามเอามาใส่ข้าวเย็นเหลือบูดๆเน่าๆเอามาใส่กับข้าวแกงถุงแกงหน่อไม้ที่มันเหลือกินเอามาใส่ครับ เอามาใส่ทุกๆอย่างที่มันฟรี แหนแดงแหนเป็ดผำถ้าไปซ้อนเอามาได้เอามาใส่ครับ พวกนี้ถือว่าเป็นมีคุณค่าทางอาหารสูงมากผักขมไปตัดมาสับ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 เอามาใส่ครับ งวงของกล้วยสับให้สั้นๆก็ได้ครับเอามาใส่อันนี้จะเป็นยายืดหัวปลีครับเอามาใส่ตัวนี้จะมีวิตามินเยอะครับ ลูกยอใบยอถ้าท่านทิ้งบาลูกพุทรา ลูกฝรั่ง ไม่รู้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในท้องตลาดแล้วมันย่อยสลายได้ กวาดเอามาใส่ให้หมดนะครับเท่านั้นแหละครับน้ำหมักของเรา คือทำไมต้องขนาดนี้เราจะไปซื้อเอามาตามสูตรไปซื้อกล้วยมาเท่านั้นไปซื้อฟักทองมาเท่านี้ไปซื้อสับปะรดมาเท่านั้นเอามาใส่หมักตามสูตรนี้ มันเสียเงินครับ เราเป็นเกษตรกรต้องลดต้นทุนครับไม่ใช่เพิ่มต้นทุน เพราะฉะนั้นถามว่าพอดอจำเป็นต้องใส่ไหม ผมเบื่อระบบราชการครับขับรถไปห้าสิบโลไปเอามาให้มาหน่อยนึงมันไม่คุ้มไม่ต้องไปใส่มันหรอกครับ เที่ยวไปขอเข้ามาอยากขอทานทั้งที่ภาษีเราแท้ๆเอาเป็นว่า หาอะไรได้ที่มันฟรีเอามาใส่ครับใส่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 ถ้าน้ำมันยุบเติมน้ำเข้าไปครับเพราะว่าเราหมักในระบบเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำมันจะระเหิดระเหยขึ้นไป เราก็เอาน้ำซาวข้าวน้ำล้างชามน้ำสารพัดน้ำที่เราล้างหมูล้างผักนั่นแหละครับมันมีเลือดมั่งมีตับมีไตมีไขมันเอามาใส่ไว้ครับ ค่อยๆเติมน้ำน้ำมะพร้าวกากมะพร้าวกากมะพร้าวนี่เป็นเป็นสามารถที่จะเป็น อ่า ครับป้องกันแมลงได้นะครับพวกแต่พวกสะดงสะเดาไม่ต้องเอามาใส่พวกนี้สารอาหารน้อยครับ แต่ถ้าดอกถ้ายอดอะไรก็ได้ก็เก็บมาไม่เป็นไรครับถือว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเราที่ฟรี และเอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าหมักไว้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับประมาณ สองสาม เดือนแรกเนี่ยจะช้าหน่อย แต่จนกระทั่งผมหมักนี่จนกระทั่งมันยุ่ยดำปีเลยครับย่อยสลายหมดเลยนะครับป่นเลยนะฮะ เสร็จแล้วถ้าเราจะใช้เราก็เอาน้ำเนี่ยเอากระบวยมาซ้อนน้ำตรงนี้ครับ นะครับเอาไปใส่กระป๋องไว้ครับสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรหรือถังสองอย่างบ้านผมใส่ถังสองร้อยลิตร ใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับหลังจากหมักไปสามเดือนแล้วนะครับ เอาน้ำตรงนี้ไปใส่ ถังสองร้อยลิตรไว้ นะ แล้วก็เอาโดโลไมต์ ใส่เข้าไปสักประมาณยี่สิบห้าโล ถ้าสั่งสองร้อยลิตรนะครับ ใส่ไปสักประมาณยี่สิบห้าโล แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะ เอาโพแทสเซียมฮิวเมต อ่าใส่ใส่ไปประมาณสองโล เพื่อปรับปรุงคุณภาพและปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้กลับมาเป็นกลางนะครับคือถ้าบางคนเนี่ย ไม่มีที่วัด ก็ประมาณเอาว่าสองร้อยลิตรใส่ไปใส่โดโลไมต์ไปสักยี่สิบห้าโลนะครับ เพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้มันคืนสภาพมาเป็นกลางหรือใกล้เคียงกันมากที่สุด ส่วนโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยเอาไว้สำหรับปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน ให้มันมี ในดินนี่มีอาหารเยอะครับเพียงแต่ว่าพืชเอามาใช้ไม่ได้ในบางกรณี สำหรับเรื่องลึกๆไม่ว่ากันละวิชาการเอาโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยครับใส่เข้าไปสัก สองสาม โลก็ได้ครับสองร้อยลิตรใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็คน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 ตั้งทิ้งไว้ สัก สองสาม วัน จนกระทั่งฟองมันหมดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้แล้ว ถามว่ากล้วยเฉพาะเรื่องกล้วยเนี่ยถ้าคุณสามารถให้ได้ทุกห้าวันเจ็ดวันรับรองครับหวีบลักคัก ใส่สายฉีดถ้าคุณฉีดถ้าคุณเป็นชาวนาคุณจะมีเครื่องฉีดนะครับ แบบสายยาวๆแบบนั้นนะครับก็จับใส่ละลายในถังถังสองร้อยลิตรเลยครับ เอาน้ำเปล่าสองร้อยลิตรเจ้าตัวนี้ใส่ไปถ้าทำเองนะใส่ไปสักทีละห้าลิตรได้เลยครับ จับฉีดพ่นมันทุกห้าวันนะครับเอาปูดไป ทุกสี่ห้าวันเนี่ยขั้นทำอย่างนี้ตลอดหนึ่งปีนะเราเป็นน้ำหมักทำเองเนี่ยครับยังไงเราก็อัดได้เต็มที่ฉีดไปทั้งใบแล้วครับลดไปทั้งกกนะครับไม่ต้องกลัวทั้งใบทั้งกกฉีดได้หมดแต่ช่วงที่ออกดอกเราก็อย่าไปฉีดที่ตรงดอกมันนักฉีดตรงใบครับ ฉีดขึ้นฟ้านะครับแล้วให้มันตกลงมาที่ใบประมาณนั้นนะครับ ฉีดขึ้นฟ้าแล้วให้มันตกลงมาที่ใบแบบฝน มันจะได้ไม่ช้ำเท่านั้นเองบางคนเอาไปฉีดที่ใบตองปูดปูดอันนี้เดี๋ยวช้ำครับ ก็คือฉีดขึ้นไปบนฟ้ากระจายกระจายไปแล้วเดี๋ยวมันก็ตกลงมาเอง แบบนี้ครับถูกต้องที่สุดละ นี่แหละครับประโยชน์ของน้ำหมัก ถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้ดูแลได้แบบนี้ กล้วยคุณใหญ่แน่นอนครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะขายได้ราคาดี ตอนนี้พอกล้วยมันออกลูกเกสรแบบตัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาเอาน้ำหมักที่เราทำเนี่ยฉีดเข้าไปที่ลูกกล้วยด้วยนะครับ แต่ฉีดแบบอย่าให้โดนจังๆ เข้าใจไหมฮะ ล้างลูกกล้วย เพื่อให้ผิวเขาสวยงาม เวลาสุกขึ้นมามันจะเป็นทองคำเลยนะครับ เหลืองอร่ามชัง อันนั้นแหละครับ กล้วยราคาดีหวีละห้าสิบเจ็ดสิบบาท ไม่มีคนเกี่ยง ก็เป็นการแนะนำแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาวิชาการเข้ามาเนี่ย เราต้องทุ่มด้วยเงิน เราต้องถ้าเราทำตามแบบนักวิชาการ เราต้องเอาเงินเข้าไปทุ่มทำ ซึ่งมันเป็นการเพิ่มต้นทุน เราต้องใช้วิถีชาวบ้านครับ หาของฟรี เอามาทำให้มากที่สุด ถ้าทำแบบนี้กล้วยคุณใหญ่ครับ และโทรหาผม ผมจะไปรับซื้อให้ถึงสวนเลยครับ ขอ สองร้อยห้าสิบ เครือขึ้นไป ผมวิ่งถึงหมดนะครับ สวัสดีครับ